ช่องช่องโซฮี Channel ครับ
โอเคโอเค
หาสามชาติก็หาไม่เจอครับ เพราะว่าไม่มีครับ
<laughs> โคตรเฮียเลย อย่างชอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขอเล่นด้วยครับ
ครับผม เสียงผู้หญิงหรือเสียงเด็กวะกูแยกออก
เปลี่ยนรูปโปรไฟล์แทบไม่ทัน สวัสดีครับ แบบผมด้วยครับ พี่ชายพี่สาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้
โอ้เสียงไมค์พี่เบอร์สองดังมากครับ
โหดเปล่าเราอะโหดเปล่า
แม่โหดครับ ผมสายจกครับ
โอ้ แบก
จกของที่ศพครับ
We will be taking off.
แต่ถ้าศพเพื่อนในในทีม
เสียงเสียงผู้
ถ้าเสียศพพี่ในทีมจะเก็บเก่งครับ
Prepare.
เสียงผู้หญิงหรือเสียงเด็กครับเนี่ย
พี่
<laughs>
พี่ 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 stream อยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้ stream ครับ ผม
stream อยู่เนี่ย
ผมชื่อโซฮีครับ ไม่ได้ stream ครับ
stream หนูดูพี่อย่าหลอก เออพี่ฟังของพี่นะเดี๋ยวหนูเปิดให้ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับ พี่พี่พี่เก่งๆไม่รู้ก็ได้ครับ
เสียงผู้หญิงหรือเสียงเด็กวะกะ
เสียงเด็กครับ เสียงเด็กครับผม
ไอ
ผมเป็นน้องผมเป็นน้องพี่ดูไบครับ
เออ
ผมชื่อ ผมชื่อโซฮีครับ
<laughs> อย่างชอบพี่เลยว่ะ
เอาพี่ไม่โดดครับ พี่ไม่ได้ พี่ไม่ให้ผมไปด้วยอะครับ จบแล้ว
เอ้า
พี่ทิ้งผมอะทำไมพี่ไม่เอาผมไปด้วยอะโอ้จบแล้วผมฟ้องแม่แน่
เฮ้ยเสียงผู้หญิงหรือเสียงเด็กวะกูชอบว่ะ
พี่บาสไงสตรีมเมอร์อะไม่
ไม่ใช่
กูไม่
เคย
ครับไม่ใช่ครับ
รู้จัก
ไง
ใครอะ
เปิด เปิดดูช่องเขา
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
คุณคุณ
ไม่ใช่ครับ ผมเป็นผมเป็นครับใช่ครับ
โอเคโอเคไม่ใช่ก็ไม่ใช่
แต่กูรู้ว่าเขา stream อยู่อะเมื่อกี้กูได้ยินเสียงสะท้อนมึงด้วย
เออก็เปิดให้
ใช่ครับผมเป็น
ฟังนี่ไง
ผมเป็นน้องชายเขาครับ ใช่ไหมครับพี่เบอร์สอง
ใช่ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับ วันนี้
เดี๋ยวผมขับรถไปรับเลยผมชอบว่ะ
เดี๋ยวนี้ผม โอ้พี่น่ารักมากครับขอบคุณครับ พี่แม่งโคตรได้เลยอะครับ
เฮ้ยกากูถามจริงเสียงเด็กหรือเสียงผู้หญิง
เสียงเด็กครับ
เสียง เขา
ใช่ไหมครับพี่เบอร์สอง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทำไมพี่ไม่ เล่นกับเพื่อนนะ
ผมอยากเล่นกับพี่อะครับ
เสียงเด็กแล้วทำไมมึงเรียกเขาพี่อ่ะ
มันทำไม
นี่ไงไม่ดู stream เขาอยู่แล้วเขาใช้
ทำไม ทำไมเรียกพี่ อะไรอะครับ
เปลี่ยนเสียงเหรอ
เบอร์
ใช่
แอป อ๋อ
เขาคุยกับใครครับ
ทำไมไปคุยกับใครครับเนี่ย
มีรถว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขี่ไปรับ ผมยอมตายเลยผมก็ไม่จอด
เฮ้ยพี่พี่น่ารักจังเลยครับ พี่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรรีบรีบมาครับไม่เป็นไร
อย่างชอบ
แต่เมื่อกี้
เสียงโคตรได้อะ
แต่เมื่อกี้เหมือนผมผมเห็นมีคนลงด้วยอีกตีหนึ่งนะครับลงข้างๆผมอ่ะ
พี่เก็บโชว์เลยครับ
โหพี่ผมเล่นไม่เก่ง ผมก็บอกอยู่ผมสายจก
<laughs> อย่างน่ารัก
เออ น่ารักชิบเป่ง
น่ารักก็ให้แม่มาขอครับ
เอ้ยข้างหน้า ข้างหน้าผมมีคนยิง flare
พี่ไปเอากับผมเปล่า
มาตินน่ะ
พี่มาเอากับผมเปล่าเฮ้ยพี่ไปเอากับผมมาเปล่าเฮ้ยพี่มาเสียขับรถมารับผมด้วย
อะ มันจะสอยหัวผมให้ดิให้ผมขับจริง
หารถแบบ
ตรงสะพานมีตีนครับ
เสียงเหมือนเด็กผู้ชายเลย ไม่ใช่ครับ ผมเป็นไม่เหมือนครับผมผมผมเป็นเด็กผู้ชายครับอยากยิงคุณโนชายสวัสดีค่ะ
เนี่ยกูโดนยิงกูก็ไม่จอดกูบอกแล้วไงกูคนจริง อีน้ำมันหมด
พี่ครับปิดเสียง stream เหรอครับพี่
โอเคโอเคโอเค
ครับโอเคครับ
โอเคโอเค
ช่องอะไรนะ
ช่องช่องโซฮี Channel ครับ
โอเคโอเค
หาสามชาติก็หาไม่เจอครับ เพราะว่าไม่มีครับ
<laughs> โคตรเฮี้ยเลย อย่างชอบ
อย่างชอบพี่เลยว่ะ
ชอบแม่แม่มาขอดิ เมียมีแฟนอยู่มากกว่า
เปิด stream ยากของให้อะไร เขียนไปลูกบาส เขียนตามชื่อเดี๋ยวก็เจอเขา stream อยู่
จบแล้วมาส่งไปเล่นด้วยเลยอะจบแล้วอันนี้
จอเล่น
อันนี้พี่เล่นในคอมเหรอครับ
เล่นในโทรศัพท์
เปล่าครับ เล่นในโทรศัพท์
อ๋อครับแล้วดูไปด้วยได้ไงครับ
ดูอีกเครื่องหนึ่งไงรวยเป็นคนรวย
โอ้ยผมโคตรชอบเลยพี่ไม่แม่งโคตรหล่อเท่เลย
ๆเออ
เออวิธีคนรวยอะทำไมอะผมมีแฟนแบบพี่
เพื่อนหล่อเท่ มันมีคนนะครับ
อย่าไปหยองพี่
หลัง
Marked a location.
หลังเขาเนี่ยอย่าไปหยอง
หยองก็แค่ชื่อหมู นะคะพี่
เออแต่รามกินไม่ได้อ่ะ
<laughs> แต่ผมกินให้ก็ได้พี่
ชอบชอบ
เขินแล้วอะ
น่ารักชิบเป่งเลย
เขินพี่จะผมทำไมเขิน
โอเค
เขินได้ปลอมมากครับ
เอ้าพี่ว่าผมอะพี่บูลลี่ว่ะ พี่คิดอะไรกับผมเบา
เปล่าครับ
ใช่เปล่า พี่พี่
พี่ยิงใครครับ
พี่ชอบขุดทองเหรอ พี่ขุดทองเหรอ
คนครับ
Marked a location.
เปล่า
ไม่พูดครับเดี๋ยวรวย
Marked a location.
หลังหินนี้ครับ
คนจริงเหรอ
ไม่รู้น็อกยังครับ เออคนไม่รู้คนหรือบอทน่าจะคนนะมันหลบผมอะ
เฮ้ยพี่มีข้างล่างอีกพี่
น้องหนึ่งครับ
พี่ครับผมจะแตก
Marked a location.
จะแตกอะไรล่ะใครยิง
พี่ดูแลผมดิ
มันมาตัวเดียวเหรอ
ไม่ไม่ตีหนึ่งพี่
อยู่ไหนอะครับ
อยู่หน้าผมข้างผมเลย
ใช้ได้ปกติ
น็อกครับหมดครับ
สวยครับ สุดยอด
ตรงสะพานมีอยู่เปล่า
พี่พี่
เมื่อกี้
น่า
airdrop airdrop ของ
มาอยู่
น่าน่า
ผมนะ
สะพานใช่ไหม
จะมีอะเพื่อน
airdrop ของผมนะ
เก็บไม่ได้อะครับ
ไม่ได้ครับ
เก็บไม่ได้แล้วยิงทำไมครับ
ไว้มาเก็บที่ศพผมพี่
Marked an airdrop.
ผมขว้างระเบิดรอแล้วนะ
มีตรงฮักตีนครับ
I'm out.
ผมล้อเล่นครับ
Need ammo.
มีอะไรให้ผมเก็บบ้าง
ก็มีแต่ใจผมนี่แหละครับ
อืมไม่กล้าเก็บเลย เหมือนชุดพรางอยากหัวแตกอะครับ ไม่โผล่มาเลยอะ
เหงาๆอยากโดนเหลากระบาลนะครับ
เอาโดดลงน้ำไปแล้ว
มันลุมพี่ครับ
กายยิงให้หน่อยดิ กายยิงให้หน่อยดิ
<laughs>
Marked a location.
ตรงเนี้ย
อยากโดนลุมโทรมครับ
เพื่อนมันโดดลงน้ำไปแล้วอ่ะ
ไหนอะไหน
เมื่อกี้มันโดดลงน้ำไปกาเขาเนี้ยมองดิฝั่งนู้นอ่ะ
Marked a location.
กำลังขึ้นไปดูครับ
ไม่มี
เอาผมบอกว่ามันโดดลงน้ำแล้วขึ้นไปดูทำไมอะครับ
มีคน
ขึ้นไปดูข้างบน
ไม่มี
มีคนจากฝั่งนี้กำลังจะว่ายน้ำไป
ไงครับ
โอเคครับ
สะพานมีไหมเดี๋ยวว่ายน้ำข้าม
เฮ้ยพี่ยังมีอยู่
ยังอยู่เหรอ
Marked a location.
ผมไม่ไปแล้วว่าผมกลัว โอ้ยบอท
ผมเก็บ ผมเก็บของแป๊บ
มันมีแป๊บให้เก็บด้วยเหรอครับ
อืม ไม่น่าเล่นนะครับมุงเนี่ย มันต้องแบบว่ามีปี๊บด้วยเหรอครับตรงนั้นอ่ะ อืมผ่าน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 ไหมครับพี่ไม่เอามันเถอะ
ตรงไหนอะ ยิงใครอะยิงไม่เผื่อผมเลย
พี่คะมีร้อยนัด
ผมเล่นไม่เป็นได้ป่ะครับ
เกียเชียน
พี่คะมีคุณสี่เป๋า
ตรงเพื่อนมีคนใช่ไหม
มีครับมีคูณสี่คูณหก
ขอคุณ
มีมี
ขอครับ
เอาคูณหกป่ะครับ
ตรง
ขอคุณหกได้ไหมครับ
ได้ครับ ทิ้งไว้ตรงนี้ครับ
ตรงไหน เพื่อนมาให้หน่อยเบอร์
พี่เอาคุณสี่ไปครับ พี่เอาคุณสี่ไป
ไม่เอาครับทิ้งไปเลย
Marked a location. Marked a location.
น็อกครับแตกเลยครับ
โอเค โอเคโอเค
สวยครับ
มันเจ็บมาจากไหนวะ
เป็นเพื่อนมานะเป๋า
มันแตกเลยนะ
ไอ้ของกระสุนเขียวบ้างดิ
ไม่น่ามีเพื่อนนะ
ที่ของแต่งเอ็มโฟเลย
กระสุนเขียวเต็มเลย
โอเค ของแต่งไปไหนหมดเนี่ย
ของแต่งอยู่ที่ร้านพรีเวดดิ้งครับ
โอเค
อืมไม่น่าเล่นนะครับ
เดี๋ยวจะเชื่อทุกคน
ผมขอเล่นพี่ได้ไหมล่ะ
โอ้โหย
ไม่ได้ที่ผมเล่นยังไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
พี่ฆ่าไปอีกคนแล้วครับ
ผมฆ่าไปสามคนครับ
พี่บาส
พี่จะหลอกผม
บาสเปิดเสียงจริงหน่อยหนูอยากได้ยิน
เดี๋ยวผมไปเรียกพี่ชายผมไปเรียกพี่สาวมาแป๊บนึงครับ
โอเค
พี่บอยครับ
เออเดี๋ยวเอาพี่บาสมาเล่น
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปเรียกแป๊บนึง ผมไปเรียกแป๊บนึง พี่บอยครับ
โอเค
พี่เขาอยากเล่นด้วยครับ
<laughs>
แล้ว
เหมือนชิบหายเลย
พี่บาสมาไหมพี่บาสมาไหม
แป๊บนึงครับพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคโอเค
เขาทำ YouTube วะ กูจะไปกด subscribe
มีมี
ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค
นี่เหรอ
เป็นสตรีมเมอร์
เช็ค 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 เช็ค
ไม่ใช่ กูไม่เคยดูของไอ้
มีมี
เช็คเช็คเช็ค
นี่ไง ไม่เคยดู stream เลยดีกว่า
โหจบแล้วเสียใจอ่ะ มาแล้วค่ะ พี่บามาแล้วค่ะ เมื่อกี้ให้น้องลุกไปแล้ว
นั่นไหนพี่บาสอะ
ป่านปะ
ไม่เคยดูไม่เคยดูผู้หญิงเลยอะ ดูแต่ไอ้วอ
กูจะรั่ว
ที่วอ
เออ
เกาะหญิง
ผมก็ดูวอลลิกกับ
โอ้เสียใจจังเลยอ่ะ ไม่เคยดู ไม่เคยดูไม่เคยดูลูกมัดเลยอ่ะ
ลูน่าเหรอ
เสียใจจังเลยอ่ะ เสียใจได้เปล่า
ทำไมที่คอมอ่ะ
มีคน เก็บ airdrop อยู่ครับ
Marked an airdrop.
ตรงไหนอะมา
mark แล้วครับ ไม่มีใครสนใจผมเลยครับ
Marked an airdrop.
โอเคครับ
โคตรไกลเลยว่ะ
เอ้ยโอเคค่ะ
เอ้ยโอเคครับเฉย
<laughs>
<laughs>
เฉย
เสียงไม่ได้ต่างกันเลยครับ
จริงเหรอ ไม่ต่างกันเหรอ ใช่เหรอ
มันว่ายขึ้นไปแล้วครับ แต่ไม่รู้ไปตรงไหน น่าจะ ลงน้ำไปไอเวน
แล้วนี่จะกลางนี่กลาง แล้วนะ
ไปขึ้นมาเลย
คนไปไหนหมดอ่า
โอ้โหมันแกว่งเกินอ่ะ
ชื่อช่องอะไรนะครับ ขออีกที
ถ้าช่องมันหายาก เอาบ้านเลขที่ไปเลยไหม
เออ
<laughs>
ชอบพี่เลย
เอ้า แล้วไปเล่นอะไรกันตรงนั้นน่ะ
แตกหนึ่ง
ไปดิ
สวยพี่สวย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปแป๊บนึง
ไม่กะเราออกมาเล่นอะไรกันตรงนี้
มามามา
เออไปดิเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งตามไป
มา เบอร์หนึ่งค่าเลยนะเดี๋ยวผม support เอง อยากอยากได้ยาบอกเดี๋ยว
เรียก
support เอง ยิงคม
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยพี่คะผมโดนยิง
แถวเนี้ย เอ้าชิบหาย
ผมปรับสโคปไม่ทัน พี่คะช่วยผมด้วย
เฮ้ยช่วยได้ไหมนะแป๊บนึงกำลังวิ่งไป
Watch out!
ช่วยไม่ได้ผมปาระเบิดขว้าง
พี่โมกพี่โมกพี่โมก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 ครับโมก
จะตายนะ
โมก
หมด
โมกดแล้ว
โมกโมกไม่ไม่ไม่ผมมันโมก
ไปไหน
อ๋อ
พี่พี่
เดี๋ยว
Marked a location.
มันมันจะมาตรงนี้ครับ
เดี๋ยวโค้งให้
โอเคครับ
ยังไม่ได้ยินเสียงนะ
มองเห็นเหรอวะ
ไม่เห็นแต่ว่าโค้งไปก่อน
<laughs> พี่บัสไปทันทีเลย
ไปเลยโอเคยิงให้มันรู้ว่า มีคน
กูว่ากูตายคนไปช่วยเดี๋ยวตาย
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนครับ
เจียดอยู่หลังหินหลังหิน
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยหยิบปืนผิด
ที่นี่มาอ๋อ
โอ้ยพี่คะมันไม่ร่วงเฮ้ยทำไมจังหวะนั้นมันไม่ร่วงอ่ะ
มาแล้ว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 
โอ้ผมตายแล้วพี
โอ้โห่ ไกลนะไกลนะ
น็อกแล้วอ่ะ
พี่ไม่เชื่อผมเลยอ่ะ ผมฟ้องพี่บาสแน่ แล้วผมกลับมาตอนไหนวะเนี่ย
เออ
ชุบหน่อยครับชุบหน่อย เอาครับ
มันหมดยังอะครับ
พี่ไม่เอาผมตายเลยอ่ะ พี่เก็บของที่ศพผมไปเลย มีอะไรอ่ะผมผมยกให้
โอเค
เนี่ยให้ผมตั้งแต่ทีแรกอะไม่ตายหรอก
พี่ไม่ต้องพูด